ราดลงไป มาบาดนี้ กราบสวัสดีนะครับ พบกับผมในช่องยูทูบลูกพระเจ้าตากครับ มาครับ มื้อนี้เมนูแซ่บๆ เบิ่งหอยแครง โอ้ หน่วยใหญ่มากเลยครับ เบิ่ง หากินยากครับ หน่วยใหญ่สิ ราคาก็แพง บ่ธรรมดานะ มาครับ กินเมี่ยงกันมื้อนี้ สุดยอดเลยนะครับ มันต้องสุดยอดแน่เลย ซาร่า สิแกะจั่งใด อุ้ย นี่ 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 ขั้นแรกกินกับน้ำจิ้มก่อนนะ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ บอกเลยว่ามันสุดยอดมาก กินเมี่ยงหอยแครงซั่นว่า เขาเจ้าว่า นี่ จิ้มซีฟู้ด ราดลงไป มาบาดนี้ มันจะสุดยอดเท่านั้นแหละครับ <laughs> มา นี่ นี่ นี่ก่อน หอยแครงใส่ลงไป ขนมจีนใส่ลงไป ตักน้ำจิ้มซีฟู้ดราดไปเนี่ย ว้าย แซ่บคัก สดๆ เลย ใส่เทื่อละอย่างแบบเมื่อกี้มันบ่แซ่บปานใด มันต้องใส่พร้อมกันก่อน สดครับ นี่มันต้องกินแบบนี้ บอกได้คำเดียวว่าสุดยอด ยอดมาก เสียวมีดเหมือนสิเหมือน นี่นะ เพิ่นเอิ้นว่าเมี่ยงหอยแครงนะครับ แม่นบ่ นี่นะ มา <laughs> เรือคว่ำ เรือคว่ำเมื่อกี้ สดคัก สุดยอดเลย แซ่บอีหลีเลย สดๆ แดงๆ ใส่ขนมเส้นหลายๆ มันแซ่บ เต็มปากเต็มคำนี่ ว้าบ มา บาดเนี่ย แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย สุดยอด เสียวมือเด้เนี่ย โอ้ นี่ ส่วนสิได้กินแต่ละหน่วย แกะยาก เพราะมันหน่วยใหญ่เนาะ เลยแกะยาก บ่คือหน่วยน้อยเด้ อีกอย่างผมก็ลวกบ่ค่อยให้มันสุกปานใดนะ คันสุกหลายก็บ่แซ่บอีก คันบ่ค่อยสุกก็แกะยาก นี่ สดสด โอ้ย คันว่าต้มสุกหลายมันก็แกะง่ายอยู่ แต่มันก็บ่แซ่บ มา สดๆ คันพอเป็นได้บ่อยากลวกพู้นแหละ อยากกินฮอดดิบๆ พู้นแหละ แต่มันแกะยาก โอ้ย ตามจริงถ้าหน่วยน้อยเนาะ เขาเงินเหรียญ 5 เหรียญ 10 ในแง่ตรงก้นมันก็ออกแล้ว หน่วยน้อยครับ แต่นี่มันหน่วยใหญ่ มันแข็ง โอ้ย เอา หน่วยนี้ก็สิขอลาไปได้บัดนี้ มันสิยาวโพด โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องจบไปแค่นี้ก่อน ขอบคุณที่มาติดตามช่องยูทูบลูกพระเจ้าตาก ขอบคุณทุกเมนต์ ขอบคุณใจ แล้วพบผมใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ